สามราศีการเงินเด่นได้ของชิ้นใหญ่เตรียมจับเงินก้อน จะมีราศีไหนบ้างไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ หนึ่ง ราศีเมษ แม้ในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาจะงานหนักหน่วง และมีหลายอย่างที่ไม่เป็นไปตามแผน แต่ถ้ามุ่งมั่นไม่ท้อถอย ก็เอาชนะขีดจำกัดนี้ได้ การเงินในช่วงนี้มีเงินผ่านมือเข้ามาเยอะมาก เข้ามากก็ออกมาก รายได้ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง แต่รายจ่ายเองก็มาแบบไม่เกรงใจเช่นกัน ความรัก คนมีคู่เหมือนจะดีแต่ก็ยังไม่เต็มที่ เหมือนที่คุยคุยกันจะไม่ได้เปิดอกเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ คนโสด แค่ทำงานก็แทบไม่มีเวลาพักผ่อนแล้ว จะเอาเวลาไหนไปหารักแท้ สอง ราศีพฤษภ บอกเลยว่าเดือนนี้ดวงดีแต่ชีวิตคุณจะวุ่นวายกับหลายเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องงาน งานของคุณจะสำเร็จก้าวหน้า แต่งานเยอะมาก งานสบายๆไม่มี มีแต่งานที่ต้องใช้สมองต้องคิด การเงิน ขอให้คุณวางแผนการเงินไว้หน่อย เพราะดวงมีเกณฑ์รายจ่ายแบบหนักๆ จ่ายเป็นก้อนในอีกไม่ช้านี้ ความรัก คนมีคู่ยังรักและดูแลกันเสมอมา แม้ว่าปากจะบอกว่าไม่อะไร แต่ในใจนั้นรักเต็มร้อย คนโสด ความเหงากำลังจะหายไป เพราะเขาคนนั้นกำลังจะเข้ามา สาม ราศีกรกฎ ช่วงนี้งานคุณจะหนักทั้งเรื่องงาน เรื่องคน การแข่งขันภายในและภายนอกองค์กร แต่ขอให้กั้นใจ เพราะถ้าอดทนไว้ ผ่านไปช่วงนี้จะดีเองอย่างแน่นอน การเงิน เตรียมตัวไว้ เพราะเงินก้อนใหญ่กำลังมาเยือน ซึ่งประเด็นไม่ได้อยู่ที่เงินขาเข้า แต่อยู่ที่เรื่องการเก็บรักษาทรัพย์ พอช่วงนี้มีเรื่องรายจ่ายเยอะมาก ความรัก คนมีคู่เริ่มเข้าใจกันมากขึ้น หลังจากผ่านปัญหาและสถานการณ์มากมายมาด้วยกัน คนโสด มีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆ ที่กลายเป็นรักแท้ของคุณในอนาคต ยิ่งตาม ยิ่งรู้ ยิ่งดู ยิ่งดวงดี ฝากเพื่อนๆกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราช่องบอกเล่าดวงเด่นด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ เพื่อนๆสามารถกดติดตาม กด Subscribe และกดเปิดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมดวงเด่นในด้านต่างๆของเพื่อนๆ ผ่านทางช่องบอกเล่าดวงเด่นได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกเล่าดวงเด่น คำทำนายนี้ทำเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต คนเราบุญบารมีที่ทำมาไม่เท่ากัน อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างกันทุกคน แม้เกิดวันเดียวกัน ปีเดียวกัน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีโชคดีเหมือนกัน แต่ควรหมั่นทำบุญและสร้างกุศลให้กัน ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยค่ะหากพร้อม